สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดจากคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยมีข้อความว่า โอ้ยนะแต่อยู่เฉยๆไม่อยู่ ลามปามไปถึงหมอปลา เก็บเงินไว้เสียค่างวดรถ ดีกว่านะครับ ถ้าหาเงินจ้างทนายขึ้นศาลระวังหมดตูด มีทนายแนะนำเงินมึงคงไม่ถึงค่าจ้าง เก่งทนายมึงฮ่าฮ่าฮ่าซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ ออกมาแสดงความคิดเห็นกันค่ะ แล้วคุณจักรีก็ได้ออกมาคอมเมนต์อีกว่า เก็บเงินไว้เสียค่าปรับตามไฟแดงจะดีกว่านะครับ อย่าลามปามคนละชั้นกันนะครับ อีกเม้นหนึ่งคุณจักรีบอกว่า ล่าสุดมันเกราะกระแส ลุงพลที่เข้าหาลุงพลจริงๆนะ กูก็โดนมาแล้วล่ะ อย่าหาทำนะ ก็โดนเพจแชร์ก็โดนฮ่าฮ่าฮ่าเรามาฟังความคิดเห็นจากชาวเน็ตนะคะ คนแรกบอกว่า มันบ้าหนักแล้วจริงๆนะคะกระรอกน่ะ เพ้อเจ้อบ้าบอ เที่ยวแชะหาเรื่องแต่คนอื่น ที่ไม่เข้าข้างมันน่ะ ใครมันจะไปบ้าตาม กับมันวะ พูดไม่รู้เรื่องจินตนาการไปเรื่อยเปื่อย โรคจิตขั้นรุนแรง ประเด็นไหนที่คนปกติเขาไม่ทำ แต่กระรอกมันทำนะ แถมปากพาหาเรื่องซวย ให้คนเขาด่าไม่เลิก จนคนเขาไม่ด่ามันละ มีแต่เขาจะดักตีหัวมันละตอนนี้ฮ่าฮ่าฮ่าดูท่าทีจะออกบ้านได้ไหมเนี่ย คนถัดไปบอกว่า มันทำให้พวกเราหมั่นไส้จะได้เข้าไปดูในช่องมัน ให้ได้ยอดวิว หัวหมอมาก คนถัดไปบอกว่า เอาไม่อยู่แล้วจริงๆ คนถัดไปบอกว่า ไม่รู้ว่าร้อนใจอะไรถึงได้โพสต์แฉะใครมากมายไปใครต่อใครกันแล้ว คนถัดมาบอกว่า ฟ้องมาเลยค่ะหมอปลา คนถัดมาบอกว่า การปักธูปกลับหัวกำลังแสดงฤทธิ์ออกผลครับ และทำต่อไปช่วงนี้กับอีแม่น้องน่ะกำลังบ้าไปแล้วแฮชแท็กคนร้ายให้นอนเครียดอีกต่อไป คนถัดไปบอกว่าเอามันทีเถอะครับ ทนเห็นมันปากดีมานานแล้ว เที่ยวกัดแซะแทะคนอื่นไปทั่ว คนถัดมาบอกว่าเล่นงานมันสักทีครับปากจะได้อยู่อย่างสงบนิ่งสบ้าง คนถัดไปบอกว่าเอาอีกแล้วหาแต่เรื่องใส่ตัวเองเนาะแต่แต่เอ้ย คนถัดมาบอกว่า ขี้อิจฉาจริงๆนะไอ้แต่เอ้ย พี่สาวมันด้วยพี่เขยมันด้วย คอยแต่อิจฉาริษยาเขา ขนาดพี่สาวมันแท้ๆมันก็ยังแฉะยังแขะเขาอีกเข้าไปดูในเพจของมัน มันพูดเหมือนกับว่า เป็นลุงชัดๆคนถัดมาบอกว่าโกหกทุกเรื่องเรื่องจริงไม่เคยพูด โกหกจนเคยเป็นนิสัยเลย ที่คิดว่าตัวเองไม่ผิดแล้วจะพูดอะไรออกมาก็ได้ และก็ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งได้ออกมาโพสต์ลงใน Facebook โดยมีข้อความว่า เอาเวลามาขู่คนโน้นคนนี้ ว่าให้เขารอหมายศาล กูว่าเอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่าไหม จะฟ้องใครเขาออกมาตำหนิมึงเพราะอะไร ก็เพราะมึงเริ่มก่อนไหม ถ้าไม่มีใครจุดประเด็นใครจะมาด่ามึง พวกเขาไม่ใช่คนบ้าที่อยู่ๆไปด่าคนคนหนึ่งโดยไม่มีเหตุผล ทุกคนมีการศึกษาเขาคิดเป็น อย่าเอานิสัยส่วนตัวของมึงเองมาโยนให้คนอื่นเขาดิบางทีคนไม่เอ่ยชื่อ ก็เสือกร้อนตัวแบบนี้ มึงใช้ตะกะห่วยๆของมึงมาบรรทัดฐานคนนั้นคนนี้ไม่ได้ แยกให้ออกด้วยว่า น้ำกระจายได้ไง ถ้ามึงไม่โยนหินลงไป เช่นเดียวกับคำพูด ถ้ามึงไม่ไปให้ร้ายเสียดสีใคร ใครเขาจะมาตำหนิมึง จะมาว่าให้มึง อย่าใช้ตะกะป่วยๆของมึงมาทำแบบนี้นะ กูจะด่าจะเสียดสีใครก็ได้แต่ใครห้ามมาวิเคราะห์มาตำหนิกูไม่ได้นะ แบบนี้เหรอ ดูแล้วว่าคำสาบานเป็นเหตุสังเกตได้ ดิ้นร้อนรนออกปากวันละนิดวันละหน่อยกันเนาะ สงสัยน้ำยังร้อนไม่พอเลยแค่ดิ้นทีละน้อย ปล่อยให้มันดิ้นตายไปอย่างช้าไปเถอะ ผมว่าต้องเติมน้ำร้อนมันถึงจะเข้มกว่านี้ครับ แต่จริงๆก็สงสารป้าแตนที่โดน FC ว่าน้องป้าแตนคือตอนนี้ป้าแตนไม่มีใคร มีแค่ฝั่งญาติลุงพลเท่านั้นแหละ คุณจักรีก็ได้ออกมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กอีกว่า น้าแตดกำลังเริ่มจะกลับมาเป็นกระแสพาดพิงคนอื่นอีกแล้ว ขุดประวัติสมัยบวชเรียนและตอนศึก มาแฉดีไหมเนี่ย ประวัติบอกเลยเป็นคนที่เอาแต่ใจ พี่น้องยังต้องยอม ตอนขายหนู พ่อแม่แทบจะเอาข้าวมาถวาย เพราะบวชศึกใหม่ๆ เป็นลูกชายคนเดียว นั่งรอกินนอนกิน ใช้พ่อไปซื้อเหล้าให้ เพราะคิดว่าตัวเองยังบวชอยู่ สมัยบวชเรียนจบศึกใหม่ ออกมาใช้พ่อไปซื้อเหล้าและซื้อข้าวมาให้กิน เพราะตัวเองบวชตั้งแต่เด็ก ติดนิสัยนึกว่ายังบวชอยู่ ประวัติบอกเลยว่า ถ้าแฉคืออับอายไปนาน ฮ่าฮ่า ฟ้องกูไม่ได้นะ เพราะกูเรียกชื่อนะแตด ฮ่าฮ่า เบาๆก่อน รอดูมันก่อน จะเหลายัน ตอนเลิกกับเมียทำไม เลิก พ่อตามีหน้ามีตาในสังคม มีฐานะ ขายหนูตัวละพันก็ขายได้ ล่าสุด อีนาแตดไลฟ์สด YouTube บอกตัวเองว่า ใช้อวตารสิงสถิตอยู่ในทุกเพจ ทุกช่อง YouTube สรุปมึงคุณเองเป็นอวตารสัมภเวสี แบบนี้ต้องให้หมอปลาทุบมันเลยครับ คำละ20เอามาฮ่าฮ่าจะได้เหลา เปิดรับบริจาค เป็นขอทานออนไลน์เลยกูฮ่าฮ่า เอาแค่นี้ก่อนนะ อ่านดูกูพิมพ์ใต้โพสต์ฮ่าฮ่าจะนอนพรุ่งนี้ไปกกอกครับ ล่าสุด น้าแตดไลฟ์สดบอกว่า คนอื่นอย่าร้อนตัว มึงหรือเปล่าดินดินพรั่นพราน เกราะกระแสด่าคนอื่นเขาฮ่าฮ่า ขอโทษนะ อวัยวะเพศผู้หญิงด้วยนะครับ ที่ผมเอาแตดมาเรียกฮ่าฮ่าถ้าไม่เรียกแบบนี้มันจะฟ้องได้ฮ่าฮ่า และก็ได้มีชาวโซเชียลออกมาแสดงความคิดเห็นว่า จัดไปเบาๆเลยจ้า ตอนนี้มันไลฟ์สดว่าอย่าร้อนตัว ไม่เห็นมีใครร้อนตัวสักคน มีมันคนเดียว ร้อนรนจนเหมือนคนบ้าคุมสติไม่มีสมองไปหมดละตอนนี้ คนถัดมาบอกว่าแค่ขโมยหนูพ่อตา ก็จันไหลอยู่นะ แฮชแท็กไม่ได้พูดถึงใครนะ อย่าเสือกฟ้องกูล่ะ เลวบัดซบบัก200บักร่อแร่เอ้ย ตายตายหน้าอย่างมัน แดกเหล้าด้วยหรือ กูนึกว่าเป็นคนไม่ชอบกินเหล้าเหมือนกูฮ่าฮ่าที่แท้ บักแต่สองหมอย เอาแต่ใจนี่เอง คนถัดไปบอกว่าไอ้กระรอก200คิดว่าตัวเองเรียนมาสูง มีปัญญาแค่นั้นหรือ เอาสมองมาพัฒนาแต่เรื่องชั่วๆทวงความเจริญ อีกต่างหาก ไม่อายน้องจักรีบ้างหรือไงวะ คนถัดไปบอกว่า คิดไว้มานานแล้วล่ะ ว่าพี่ๆรักหมา ก็น้าแตดนั่นล่ะ ไอ้แตดมันป่วยถ้าเป็นคนปกติจะไม่กล้าแสดงออกถึงความอิจฉาอย่างน่าเกลียดขนาดนี้ ดูอย่างผู้ช่วยสิ เขายังนิ่งเงียบไม่ออกอาการอะไรเลย นี่แค่เบาๆใช่ไหมเนี่ย ความจริงก็น่าจะจัดนะ ไอ้หนูไอ้พวกนี้มันไม่มีอย่างอายหรอกเชื่อป้าเถอะ แขวะแต่คนอื่นชีวิตตัวเองโคตรต่ำตมสุดๆน่าอายเนาะ แต่เอ้ย อยากรู้จังรอชมครับ เอาอีกว่ามาไปกกอกก็ดูแลตัวเองเด้ออย่าประมาทระวังตัวเองบ้างนะคะลูกชายจักรี ปล่อยก่อนครับเบาๆก็ได้ก่อนแล้วค่อยจระเข้ฟาดหางฮ่าฮ่า ระวังตัวหน่อยนะคะลูกจักรีเป็นห่วงครับ สงสัยมันบ้ามีดโกนไปแล้ว